สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะมารบกวนสอบถามเพื่อนๆนะครับ ไม่รู้จะผิดกฎหรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ แต่ผมไม่รู้จริงๆครับ ก็เลยอยากจะทำคลิปมาสอบถาม ไม่รู้เสียงจะได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมพักอยู่ที่ห้องพักครับ คนเขานอนหมดแล้ว อยากจะรู้ว่าผมทำคลิปมาสองปีแล้วครับ แต่ผมไม่ได้ทำคลิปต่อเนื่องครับ แต่ก่อนผมเคยเข้าไปเช็คดูดูเวลาครับ <coughs> ที่คลิปปีที่แล้วครับ มันมีเวลาขึ้นครับ แต่เมื่อสักครู่นี้ผมเข้าไปดูใหม่ ไปดูทาง YouTube Studio อะไรนะฮะแล้วเวลา เวลาของคลิปที่ปีที่แล้วนะครับ เวลามันหายไปครับ เขาจะตัดออกไปหรือว่ายังไงก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ เหลือแต่เวลาที่คลิปภายในปีนี้ เพื่อนคนไหนรู้ก็แนะนำด้วยนะครับ ฝากขอบคุณด้วยนะครับ หรือว่าเขาจะเอาเวลาทั้งสองปีมารวมกัน หรือว่าเขาจะหักปีต่อปีครับ ฝากผู้รู้ช่วยแนะนำด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ